เอาละครับ ในที่สุดก็ได้เวลายลโฉมเมนบอร์ด Chipset Z สี่เก้าศูนย์ ที่สามารถรองรับ CPU Intel Gen สิบ ที่กำลังรอฤกษ์งามยามดีในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ และรุ่นที่ทาง CompleteTV ได้มานะครับ จากแบรนด์ ASUS นั่นก็คือ ROG MAXIMUS XII Hero WiFi และสำหรับเมนบอร์ด Chipset Z สี่เก้าศูนย์ นะครับ กับการเปลี่ยนแปลงซ็อกเก็ตจากเดิมคือ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ไปเป็น แอล จี เอ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ที่จะรองรับ CPU Intel Gen สิบ นั่นเอง แต่สำหรับใครที่กำลังกังวลนะครับว่ามี CPU Cooler ตัวเก่าอยู่แล้ว และจะติดตั้งเข้ากับบอร์ดตัวใหม่ได้หรือเปล่า ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะถึงแม้จะเปลี่ยนซ็อกเก็ต แต่ก็ยังสามารถใช้เมาส์ตัวเดียวกับ หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ ได้นั่นเองครับ ในส่วนของสล็อตแรมครับ เป็น Dual Channel สี่ สล็อต รองรับ ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สี่พันแปดร้อย ด้วยการ Overclock รองรับการติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู ในรูปแบบ พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ ถึง สาม สล็อตด้วยกัน ซึ่งจุดที่ติดตั้งนะครับ ก็จะมี Heatsink เพื่อช่วยระบายความร้อนด้วยครับ ในส่วนของ SATA Port นะครับ ก็มีมาให้ถึง หก พอร์ตด้วยกัน มาดูกันที่ Expansion Slot กันบ้าง มีทั้งหมด หก สล็อตนะครับ แบ่งได้ดังนี้ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก จำนวน สาม สล็อต พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง จำนวน สาม สล็อตครับ รองรับการทำงาน Multi จี พี ยู นะครับ ทั้ง เอส แอล ไอ จาก NVIDIA และ CrossFire X จาก เอ เอ็ม ดี ครับ ส่วนสุดท้ายครับกับ Back ไอ โอ Port ก็มีมาให้เพียงพอต่อการใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปุ่ม BIOS Flashback ปุ่ม Clear ซี มอส ยู เอส บี สองจุดศูนย์ จำนวน สอง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง และ สอง อย่างละ สี่ พอร์ตครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ จำนวน หนึ่ง พอร์ต พอร์ต แลน ASUS WiFi และช่องเชื่อมต่อ Audio ครับ และนี่ก็คือการพรีวิวแบบสั้นๆนะครับกับเมนบอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดใน Chipset Z สี่เก้าศูนย์ ก็ต้องรอดูข่าวคราวจาก Intel อีกทีนะครับ ว่าจะเปิดตัวและเริ่มปล่อยผล test เมื่อไหร่ แต่ได้ข่าวมาว่าสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ได้พบกันแน่นอนกับ Intel Gen สิบ ครับ